สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 นะครับ ศุกร์ที่ 12 นะครับ เดือน 7 2567 นะครับ หวยลาวนะครับ เด่นประจำวันนี้ก็จะเป็น 0 นะครับ แล้วก็ 3 ครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็สองตัวนี้นะครับ 0 กับ 3 ก็จับได้เลยนะครับ ในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ 0 กับ 3 นะครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวคู่เด่น 0 นะครับ 2 ตัวคู่เด่น 0 ก็จะมี 03 04 08 07 นะครับ ก็สี่คู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวคู่เด่น 3 นะครับ 2 ตัวคู่เด่น 3 ก็จะมี 34 38 37 32 นะครับ ตัวกันก็จะเป็น 02 นะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 703 803 แล้วก็ 203 นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ